หนึ่งในไม้ที่ผมชอบของ Victor เนี่ยถ้าใครติดตามผมมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ชอบ Headed Plus มากนะครับผมแต่ทีนี้หนึ่งในไม้ที่ผมชอบมากที่สุดรองลงมาเลยนะผมต้องยกให้ตัวนี้ครับสำหรับเจ้า Drivex สิบสอง Z Swinging Z Swing เว้ยอืม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีโอกาสได้ลองเจ้าแซลมอนนะ ซึ่งก็เจ้าตัวสีส้มที่มันออกมาตัวแรกนั่นแหละของ Drivex สิบสองนะครับ ซึ่งเจ้าแซลมอนน่ะผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วด้วยนะ ครั้งแรกที่ผมลองเจ้าแซลมอนน่ะที่อยากลองเลยคือเพราะหนึ่งเลยสีมันสวยซึ่งออกมาแล้วสีสวยจริงๆถูกไหม สองคือเรื่องเทคโนโลยีที่จัดเต็มอะ แต่คือเทคโนโลยีที่จัดเต็มมาเนี่ยผมว่าเขาคิดเยอะเกินไป หรือเขาขี้เกียจกันแน่วะ คือพอยัดเทคโนโลยียัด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 เข้ามาเต็มเนี่ย มีเท่าไหร่ใส่หมดอะผมว่าบางทีมันมากเกินความจำเป็นนะครับ เหมือนแบบนี้ครับ เหมือนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ เช่นแบบศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ที่สอนปรุงยานะ ให้โจทย์มาแบบว่า เฮ้ย ปรุงยายาหนึ่งมา เอาให้สุดแต่มึงต้องออกมาดีนะ แล้วเหมือนแบบ Victor แบบเฮ้ยเอาไงดีวะ ชิบหายแล้ว มีมีส่วนผสมเต็มเลยกูใส่หมดแล้วกัน แล้วสุดท้ายเป็นไง ตามนั้นเลยเนาะเทขายกันบานเลยนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็ชอบไปเลย แต่ใครที่ตีไม่เข้าเนี่ยก็ไม่ชอบไปเลยนะครับสามก็คือคิดว่าตอนแรกมันจะมาคิว สิบเอ็ด Pro แต่ก็แปลกนะครับ จนมาเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Z-Swing ผมว่า Victor เขาก็คงรู้ feedback แหละว่าแซลมอนน่ะจาก user ผู้ใช้จริงอะ feedback เป็นยังไงนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม้รุ่นเดียวกันเนี่ยแค่จะเปลี่ยนสีอะมึงจะปรับเทคโนโลยีเพื่อนะครับถูกไหมก็คืออย่างเช่นเจ้า Z-Swing เนี่ยอย่างที่เห็นได้ชัดเลยผมขอพูดอย่างเดียวนะ นั่นก็คือ Power Ring Pro ที่เขาออกไปนะครับอ่ะผมขอยกตัวอย่างเจ้าตัว เอช เอส Plus นะครับผมที่เป็นตัวเดิมนะครับไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายเลยแค่ใส่ ดับเบิลยู เอส สามจุดศูนย์ มา วัสดุภายในเนี่ยที่เป็น Formosa Foam เนี่ยก็ไม่ใช่วัสดุตัวท็อปของทาง Victor ถูกไหม Metallic Carbon ก็ไม่ได้ใส่เข้าไปอ่าแต่ทำไมมันถึงดังเป็นพลุแตก แต่ทำไมมันถึงเป็นไม้ speed ที่ทุกคนนิยมมากที่สุดใน Victor นะก็ลองคิดดูซึ่งการใส่ยัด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 เทคโนโลยีลงไปเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นอย่างที่ผมบอกข้างต้นถูกไหมครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเขาทำการบ้านมาดีนะครับเจ้า Z-Swing เนี่ยปรับให้เห็นชัดเลยคือรู้สึกว่าก้านเนี่ยมีความอ่อนลงนิดนึงนะครับผมผลที่ได้คือมันตีง่ายขึ้นตีสนุกมากขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความสมดุลระหว่างเกมรับและเกมรุกที่ดีขึ้น และที่สำคัญคือมันให้ความนุ่มตีสบายและดีดดีฮะในเกมไวๆนะผมต้องบอกเลยว่าผมชอบนะครับหน้าไม้ไวครับตัวนี้ก้านนุ่มดีดดีตอนเราสวนกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคุมไม้ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เปลืองแรงเลย ลูกเซฟนะผมมองว่ามันทำได้แบบว่ามันตีสบายมากขึ้นนะรู้สึกมันให้ feel ที่ว่าไม้มันช่วยเรามากขึ้นนะครับมันไม่ต้องเค้นอะไรมากมายไม่ได้เป็นภาระอะไรเรามากมาย มันก็สามารถส่งถึงหลังได้ง่ายนะครับผมไม่เปลืองแรง แต่คืออันเนี้ยมันเซฟแบบไม้ balance feel ไม้ balance นะครับผมต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้มีหัวช่วยส่งเหมือนไม้บุกอะไรพวกนี้ที่จะเซฟถึงหลังได้ง่ายจนถึงขั้นที่ว่ามันคุมยากหรือออกหลังได้ง่ายนะครับผมแต่ Z-Swing อ่ะมันเป็นไม้ balance ที่เซฟง่าย และก็ไม่เปลืองแรงเข้าใจตรงกันนะในความหมายผมก็คือคุณไม่สามารถเอาไปเทียบกับไม้ speed หรือไม้หัวหนักที่เป็นไม้บุกได้นะครับมันคือไม้ balance นะฮะลูก control ครับผมว่ามันแล้วแต่คนเลย ส่วนตัวคือ ผมว่าแซลมอนอ่ะมันมันจะได้ความนิ่งกว่านิดนึง รู้สึกมันมีน้ำหนักไม้ช่วยส่งด้วยนะ แต่ผมบอกเลย พอตีชินนะ เจ้าตัว Z-Swing เนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่ามัน control ได้ง่ายมาก ถึงก้านจะอ่อนกว่าแซลมอนกว่านิดนึงก็จริง แต่มันนิดเดียวจริงๆ ไม้มันยังนิ่งนะครับ ก้านเขานิ่ง ก็อย่างว่านะครับไม้ไม้ balance สาย top จะทำออกมาก้านอ่อนจนย้วยจน control ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถูกไหมตัวในก้านนิ่งนะครับ สำหรับผมนะ การ control all court ของเจ้า Z-Swing นะทำได้ดีมากนะ ตามมือและตีสบาย บอกเลยว่าผมชอบนะฮะ เกมรับกับดีดีมากดีดีมากๆนะครับ ตอนลองครั้งแรกนี่รู้สึกชอบเลยนะ มันตีสบายมากเวลาดีดไปถึงหลังนะมันทำได้ไม่เปลืองแรงครับ กระตุกข้อมือมันส่งถึงหลังได้ง่ายมากนะ การรับชนรับวางรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆหรือแม้ลูกกระทั่งที่ว่าเราโดนจี้เราต้องแกะให้ออกเนี่ยรู้สึกว่ามันคุมไม้ได้ง่ายหน้าไม้ไหวเปลี่ยนทิศทางอะไรผมรู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างง่าย และมันไม่เป็นภาระเราเลยนะ ต่อมาครับเกมบุกนะ เกมบุกบอกเลยดีขึ้นง่ายขึ้นนะตบแล้วมันจังยังมี feel โหวงโหวงจางๆอยู่ก็ตามสไตล์ Free Core นะครับ แต่ลูกที่ส่งออกไปผมรู้สึกว่ามันตบแล้วมันมั่นใจมากขึ้นนะครับ มันคุมไม้ได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตบสูง ตบ เคาะหรือว่าตบแรงๆเค้นแรงๆ หรือแม้กระทั่งตบให้มันจิกมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ความที่มันมี ดับเบิลยู เอส สามจุดศูนย์ มันไม่ทำให้เราว่าเค้นอะไรมากมายนะฮะ ลูกมันก็จิกให้ง่ายนะครับผมซึ่ง Z-Swing ทำได้ดีนะครับในส่วนของลูกตบ ก็ผมชอบเลยนะ ได้ลองครั้งแรกจนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันเข้ามือดีมากๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันตีสบายนะ ตัวนี้คือไม่ชอบแล้วไม้โหดๆชอบไม้ตีสบายนะครับ สรุปคือผมจะเทียบไม่ง่ายเลยนะ Z-Swing อ่ะเหมือน Victor ทำการบ้านมาใหม่เลย เหมือนดู Headพัทแล้วว่าเออกูไม่ต้องทำอะไรมากมาย ไม่ต้องใส่นู่นนี่นั่นอะไรมากมาย แต่ไม้ Head พัทอย่างนิยมอ่ะกูลองทำบ้างดีกว่าสำหรับ Drivex สิบสอง ที่กูคิดว่ากูจะชูโลมาแล้วกูสายัดเทคโนโลยีเอาไปใส่เยอะแยะไปหมดแต่สุดท้ายแป๊ก ก็เลยจัดมาทำการบ้านใหม่หมด ก็คือปรุงรสให้กลมกล่อมมากขึ้นนะครับผมใส่เครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงที่ไม่จำเป็นน้อยลงนะครับทำให้กินง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับแต่มันไม่ drop ในส่วนของ performance ออกไปนะ ถือว่าเขาแก้เกมออกมาได้ดีเลยนะสำหรับเจ้า Z-Swing ติอย่างเดียวเลยนะ ฟอนต์คำว่า Z-Swing ตรงก้านเนี่ยอืมตรงถ้าให้ดูมันเป็นกลับหัวไงคือขี้เกียจให้ดูนะ คำว่า Z-Swing เนี่ยมันดู ฟอนต์มันโคตรกากพูดตามตรงนะผมไม่ได้สปอนเซอร์อยู่แล้วนะเพราะเขาไม่ได้ติดต่อมา <laughs> ที่เหลือนะดีมากๆไม่ว่าจะเป็นงานสี performance อะไรต่างๆโอเค พอไม่มี Power Ring Pro อ่ะไม่มีเสียงแล้วนะ Free Core เนี่ยไม้นี้มือใหม่ตีได้แน่นอนครับตีง่ายนะตีไม่ยากเลยซึ่งไม้นี้นะเป็นหนึ่งในไม้ของ Victor ที่ผมอวยนะครับคือขออย่างหนึ่งได้ไหมไอ้เจ้าแซลมอนอะทำเหมือนตัวนี้ได้ไหมอืมขอแค่นี้ คือไม่อยากได้ limited อะอยากได้แบบไม้ใช้จริงอะโอเคไหม Victor ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะคุณติดต่อมาให้สปอนผมได้ ก็ใครอยากจะใจดีเป็นสปอนให้ผมนะ ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook นี้เลยนะ สำหรับวันนี้ต้นต้นแบบเป็นไรก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ไม้หน้าเหรอ เป็นไม้ไหน spoil ได้ไหม ยังนึกไม่ออกเดี๋ยว spoil ในคลิป short แล้วกัน bye bye subscribe ด้วยนะจ๊ะ